ทำขนมปังให้คุณภรรยากินนะครับผมแต่ผมจะไม่ทำแบบธรรมดานะครับผมปังครับขนมปังผมยี่ห้อดีครับนี่ต้องเทชุ่มๆนะครับผมต้องใส่ชุ่มๆแอนแดนเดี๋ยวไปให้คุณภรรยาชิมกันครับผมแตนแตน เออ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MODEL STORY Channel อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราจะมาทำขนมปังให้คุณภรรยากินนะครับผมแต่ผมจะไม่ทำแบบธรรมดานะครับผมผมจะทำแบบนี่ขนมปังครับขนมปังผมยี่ห้อดีครับยี่ห้อดีขนมปังผมนุ่มมากขนมปังเดี๋ยวแล้วก็ ผมจะโรยด้วยนี่ครับผมนี่ ผมจะโรยด้วยนี่ครับนี่อ๋ออยู่ด้านนี้นี่จะโรยด้วยนี่แล้วอันนี้คือตัวหลอกครับผมจะกินตัวเนี้ย รอหน้าตาว่ากินได้นะครับผมผมจะมาโรยด้วยนี่หน่อย นี่โรยนี่นะครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวิธีการทำทำยังไงครับผมไปกันเลยจ้า นี่ครับเราต้องตัดนี่ก่อนนะครับตัดตัดด้านนี้ออกครับผม ยังไม่เนียนครับ โอ้ยโค้มคม น้องๆหนูไม่ควรทำนะครับดูความบันเทิงครับไม่ควรลอกเลียนแบบไม่ควรเอามีดไปเล่นนะครับแล้วก็กินไม่ได้นะครับฟองน้ำนี่กินไม่ได้นะครับเอาไว้แกล้งคนอย่างเดียวนะครับ โอ้โห ต้องให้เท่าๆกันนะ ต้องให้เท่าๆกันครับยังไม่เนียน โอ้โหเนี่ยก็น่ากินเหมือนกันนะเนี่ย ต้องตัดขอบออกกันครับเดี๋ยวไม่เหมือนกันอือหือ ได้เวลาตกแต่งหน้าครับผม นี่ครับเราต้องเอานี้ใส่เยอะๆนะครับ เดี๋ยวพอ เราทำเสร็จเราก็จะไปให้คุณภรรยารีวิวนะครับผมนี่ต้องเทชุ่มๆนะครับผมต้องใส่ชุ่มๆเลงนิดนึงโอ้โห โคตรน่ากินนะครับ อือหืออะไรครับเนี่ยชุ่มๆฉ่ำครับ ชุ่มๆครับเดี๋ยวเราต้องเตรียมจานครับใส่จานก่อนนะครับเห็นผมยังอยากกินนะครับ ต่อไปเราก็จะแต่งหน้านะครับผม ว่าต้องเปลี่ยนจานใหม่ครับเยิ้มแล้วอืมโคตรน่ากินนะครับ ง่ายมากน่ากินไหมครับเดี๋ยวเราต้องตกแต่งครับนี่อันนี้ของจริงครับของจริงอยู่นี่เดี๋ยวแอบไปก่อน เสร็จแล้วครับผม แทนแทน โอเคนะครับตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนี่ครับผมแทนแทนเดี๋ยวไปให้คุณภรรยาชิมกันครับผม
โห
แตนแตนแตน
โมเดลชิมก่อนคนแรก
ให้แม่ชิมก่อนครับรีวิว เลอะนะครับผมนี
คืออะไรอ่ะ นี่ไงขนมปังช็อกโกแลต
่ มาปังชิมเลยถ่ายอยู่เร็วถ่ายอยู่ชิมเลย
แล้วมันจะกินยังไงอะไม่มีช้อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวชิมเลยกินเลยหยิบกินเลย อืม ปังก่อนเดี๋ยวเลอะ
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
อืม อะไร อร่อยไหมครับ
คือฟองน้ำ
อร่อยไหมครับ
แหละ โมเดลล้มเลย
อร่อยไหมครับช่วยรีวิวหน่อยครับอร่อยไหม
ใช้ไปยังเนี่ยฟองน้ำเนี่ย
ใช้แล้วฟองน้ำใช้แล้ว ในที่สุดก็แกล้งสำเร็จนะครับผมเย้
ไอ้นี่หาทำเนาะ
สนุกครับผมสนุกมากครับอยากให้ผมทำคลิปอะไรแกล้งแกล้งอะไรบอกอีกนะครับ
แล้วลูก ลูกอยากกินอ่ะ
ในมีอันหนึ่งของจริง อันนี้ผมขอ
ไหนแล้วของกิน
เดี๋ยวไปก่อนนะครับปิดคลิปหน่อย
เองเลย
แล้วก็ขอฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องผมด้วยนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวบ๊ายบาย
อะไรพ่อลูกรู้แผนไหมเนี่ยเนี่ยถึงว่าลูกไม่ยอมกิน
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
โมเดลไม่ยอมกินแต่ว่าโมเดลรู้ดิเนี่ย
เดี๋ยว
หน้าตาน่าอร่อยนะหน้าตาน่าอร่อยนะ
เปิด